สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับไม่ได้มาสอนครับแต่จะเป็นการนำเสนอไอเดียหรือว่านำเสนอแนวคิด ในการทำระบบการสอบออนไลน์นะครับ ในกรณีที่เราทำห้องเรียนออนไลน์แบบนี้นะครับแบบ Google Site นี้นะครับเวลาที่เราอยากให้นักเรียนสอบนะครับเราจะมีแนวคิดหรือเทคนิคยังไงนะครับมาดูแนวคิดหรือไอเดียครูอภิวัฒน์กันนะครับ ผมจะเริ่มจากการเปิดเว็บไซต์เข้ามานะครับ เมื่อนักเรียนเปิดเว็บไซต์คุณครูขึ้นมานะครับปกติแล้วนักเรียนก็จะเข้าไปเรียนในรายวิชาที่ตัวเองเรียนนะครับอย่างเช่นเทคโนโลยีม.4 นะครับม.4 ห้องต่างๆก็เข้ามาเรียนในห้องนี้นะครับจากนั้นก็ไปศึกษาใบความรู้ทำใบงานส่งคุณครูนะครับหรือไปดูแหล่งเรียนรู้นะครับที่ครูเพิ่มเติมให้จากนั้นนะครับเมื่อคุณครูนัดหมายเวลาสอบนะครับคุณครูก็จะทำลิงก์ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็นักเรียนก็คลิกเข้าไปในการสอบครับ พอนักเรียนคลิกการสอบนะครับมันก็จะมาที่หน้าแบบทดสอบแบบนี้นะครับ จากนั้นนักเรียนจะเข้าสอบได้นะครับนักเรียนจะต้องทราบ user ID แล้วก็ password นะครับซึ่ง user ID หรือ password นี้นะครับคุณครูจะเป็นคนแจ้งนักเรียนเองนะครับว่ารหัสคืออะไร password คืออะไรอย่างเงี้ยนะครับพอนักเรียนได้รหัสหรือ password ในการสอบแต่ละครั้งนักเรียนก็ป้อนรหัสเข้าไปนะครับอย่างเช่นนะครับตอนนี้ผมทำรหัสเป็นชื่อยุบว่านีโน่นะครับ password นะครับก็คือ4ตัวครับ เมื่อนักเรียนได้รับรหัสที่ถูกต้องนะครับ password ที่ถูกต้องนักเรียนก็คลิกเข้าสอบครับ ถ้านักเรียนป้อนค่าถูกนะครับก็จะปรากฏแบบนี้ขึ้นมาครับก็จะเห็นรายวิชาที่นักเรียนจะต้องเข้าสอบนะครับจากนั้นนักเรียนก็จะต้องมีการลงชื่อเข้าสอบนะครับ แล้วก็นักเรียนก็ระบุเลขที่ของตัวเองลงไปนะครับนักเรียนเรียนอยู่ชั้นไหนก็ระบุลงไปนะครับจากนั้นนักเรียนก็กดปุ่มถัดไปนะครับแล้วก็อ่านรายละเอียดคำชี้แจงต่างๆนะครับและนักเรียนก็คลิกไปเรื่อยๆจนกว่าจะกดส่งนะครับก็ถือว่าการสอบสำเร็จนะครับอันนี้จะเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับในการทำสอบออนไลน์นะครับโดยที่นะครับเราทำระบบลงชื่อนะครับรหัสแบบนี้นะครับก่อนที่จะเข้าสอบนะครับ ยังไงก็นะครับรอติดตามคลิปสอนนะครับว่าทำยังไงนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ